เพิ่งรู้ว่าแถวบ้านนะคะ มี luckysuki ด้วย บ้านเราอยู่ปทุมนะคะ วันนี้ก็เลยขับมาแถวมอกรุงเทพ อยู่ในโครงการ The Forest พหลโยธิน เลยมอกรุงเทพมานิดนึงอะค่ะ ก็จะเห็นร้าน luckysuki เลยนะคะ มาถึงก็กดบัตรคิวเลยค่ะ รอประมาณ สิบสาม คิวก็ได้เข้าไปกินแล้ว วันนี้เลือกซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ แล้วก็ซุปน้ำดำ อันนี้ของรอบแรกนะคะ ที่เราสั่งมา ในซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ก็จะได้ลูกชิ้นลูกเบ้อเร่อมาแบบนี้เลย จริงๆเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้กินแค่สุกี้นะคะ เหมือนมากินก๋วยเตี๋ยวด้วย เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราทำเอง อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เราก็จะลวกให้แบบเป็น feel แบบเนื้อหมกอะค่ะ มีผักบุ้งไทยด้วยนะคะนี่ที่สำคัญอย่าลืมกินตับค่ะ ตับที่นี่อร่อย นี่ค่ะ ก็ได้เป็นเมนูเส้นหมี่เนื้อน้ำตกค่ะ นอกจากเส้นหมี่ขาวนะคะ ก็ยังจะมีมาม่าแล้วก็บะหมี่หยกด้วยค่ะ เผื่อใครไม่ชอบกินบะหมี่ขาวนะคะ ก็มีให้เลือก ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ต้องมาลองค่ะ รับรองว่าการกินสุกี้จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป บอกว่าวันนี้นะคะ เรากับแม่นะคะ สั่งตับมาเยอะมาก ลวกตับกันเป็นถาดๆแบบนี้เลย เพราะว่าตับที่นี่เรารู้สึกว่ามันสดนะคะ หวานเด้งเลยค่ะ แล้วสำหรับคนที่ชอบชีสนะคะ ชีสที่นี่ก็อร่อยนะคะ แล้ววันนี้ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนื้อค่ะ เนื้อสไลด์ของที่นี่นะคะ ดีค่ะ มันมีความหวานของเนื้อรสชาติดีทีเดียวเลยค่ะ นอกจากเนื้อก็มีกุ้งเนี่ยค่ะ เด้งๆ ทั้งสดแล้วก็ตัวใหญ่ ของใหญ่ๆมาอีกแล้วลูกชิ้นใหญ่มาก วันนี้เราสั่งตับมาประมาณ สี่ห้า ถาดได้ วันนี้เน้นกินตับสุดๆ แต่มันหวานสดดีค่ะเพื่อนๆ แล้วจะเล่าความโกให้ฟังค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ ราคาต่อหัวก็ประมาณ สองร้อยสิบเก้า บาท มีน้ำ refill ด้วย ตอนจบเราสั่งไอติม คิดว่าไอติมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ไม่อยู่นะคะ โดนไปเลยค่ะจ่ายตังค์